เหตุให้เข้าถึงความเป็นสหายของนาค นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่าพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ มีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกนาคที่เป็นชลาภุชะมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นชลาภุชะ ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นชลาภุชะ ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นชลาภุชะ ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่าพวกนาคที่เป็นสังเสทชะมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นสังเสทชะ ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นสังเสทชะ ภิกขุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นสังเสทชะ ภิกขุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่าพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ ภิกขุ ข้อนี้แล เป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป เข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ